จนซาลือซา
ตดติดตดติดตดติดตด คิวคือบ่จับนี่ให้แม่นั่นแม่สิถ่าย
จับ
รูปให้พิธิดา
อันใด อันนี้
นี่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  อย่าไปกดอะไรนะ
ดีโดอินเทอร์เน็ต
มาเสริมสวยให้ลิงหน่อยมื้อนี้ ลิงหน่อยเอาทรงไหน
เอาสักไหนก็ได้ค่ะ
ทรงออก เอาทรงออกบ้านบ่ได้บ่
สบายอ่ะ
ส่งออกบ้านไม่ได้ไหมส่งติดบ้าน
ดึงผมไว้ดึงผมไว้เลย
วันนี้เฮาสิเคลียร์บ่ ไปเคลียร์บ่ หมู่บ้านนี่แม่ไปเคลียร์อั่นคนเดียวแม่
ธิดานอนหลับว่ะ
เสียงใครทำไมมีเสียง
เสียงบ่ผูค่ะ ปรับเอาให้มันน้อย
พ่อผู้ลองให้ฟังบ่
เป็นไกด์ค่ะ
ดีโด รถไฟป๊อปไปเที่ยวในป่า E I E I O ปะกะปะปะปะกะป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 ะ
พ่อผู้ลองให้ฟังก่อนแม่นบ่
ค่ะ
ทำนองแม่นบ่
ใช่ค่ะ
ถ้าน้องอ่านหนังสือออกน้องก็สิอ่านง่ายเนาะ
ธิดาอ่านบ่ออก
จักหน่อย ไปเรียนหนังสือเดี๋ยวก็อ่านออก
แต่ท่านได้ไปเรียน
เดี๋ยวก็ไปเรียน จักหน่อยก็ไปเป็นเด็กป.1แล้ว
เด็กอนุบาล
โรงเรียนตั้งต้นน้องยังแยกไป หัด
การเกษตร
กอไก่กอกากอเอยกอไก่ขอไข่ในเล่า
ขอขวดของเราคอควายเข้านา
ว่าให้ไอ้คิวหัดให้ก็มีแต่เล่นมีแต่พากันเล่น
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่มีกางเกง คอเอ้ยคอไก่คอไข่อยู่ในเล้าคอขวดของ
มีกางเกงตั้งแม่สิบีบทิ่มล่ะ เนาะธิดา
คอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝา
ขอใครอยู่ในกางเกงแม่ก็สิบีบมันทิ่มโลดแหล้ว
งองูอหย่าง
นั่นตั้งแต่
งองูกัดคนตาย
ของเจ้าของยังอ่านบ่ได้อยู่
งองูกัดคนตาย จอจานเอาไว้ ใส่แข้ว
เฮ้ย ถ้าพอผู้พาเฮาไปเที่ยวน้ำตกเฮาสิมีสุดขาสั้นไปเล่นน้ำตกบ่ล่ะคิดว่า
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ได้ยินแม่เพชรบอกว่า ไปจะไปวัดแล้วก็ไปน้ำตก
วัดใดไม่บน
วัดหลวงพ่อปากแดงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ที่ใดก็ไปบ่
ไปนำกันเบิดนี่แหละ
กำลังลอยคอน้ำตา ดิ้นตายว่ายเข้าหา
อย่ากวนไอคิวถ่ายดีๆ อย่ากำลังฟังเพลงอยู่
เพลง
อ้อมกอดออนไลน์
เพล งที่จะไป เข้าห้องอัด ถ้าบ่ได้ไปเชียงใหม่อะไปเข้าห้องอัดวันที่25ใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้ ใครนะลุงนัทใช่ไหม
ค่ะ
พ่อนัทใช่ไหมโทรมาบอก พ่อครูบอกว่าให้ไป
ดีโดอินเทอร์เน็ต
งาน งาน งานบวงสรวงอะไร
อินเทอร์เน็ตดีซี จักนาทีแล้ว
ถ่ายดีๆถ่ายให้เห็น
ใกล้เห็นแล้วนี่
มีเพียงเสียง ออกจากบ้านชีวิไล
ฮ่า
โอ้ยาวันถักเปียสวย
ยังไม่เสร็จเลยนะ กิ้วหยับไป
ที่ยายบนก็เลี้ยงหลานคือกันหลานสาว
ไผอะแม่
ยายบนก็เฮ็ดสวยคือกันเพราะว่ายายบนเลี้ยงหลานสาว
เอาตัวนี้ไปไหนแล้วนะคะ
หลานสาวคือไผอะ
ร้านสาวยายบุญ
ไงแล้วเนาะ
เท่าหมดแล้ว
เขาก็ใหญ่หมดแล้ว
หลานสาวแม่บนคือไผ
อ้าว
แล้วแม่ต้อมแม่น้อยแม่เก๋เด้
พี่ออมบ่
พี่ออมมันเด้
ก็หลานสาวตัวน่ะ
เขาก็ได้ผู้ชายวาง พี่ตังพี่โชนี่ตัว
ตะกี้ก็เลี้ยงหลานหมู่นั่นแหละทักเปียให้หลานตั้งแต่
อนุบาล
ไปใส่ก็หอบไปน้ำนะยายเนาะ
แม่หอบไปใดอะ
เจ็บปานลูกเจ้าของ
ไปใส่ก็อุ้มไปน้ำบ่มีว่าได้เป็นนั่นสาวจักเทีย
ว่า
ไปเล่นบ้าวเก่าอั่น หลานไปน้ำ
ก็คงสิบ่ได้
ตะกี้อีแตวอันนี้ ก็ตันไปที่ว่าขนาดเจ้าเสียบ่อะโอ๊ยอัดคลิปบ่ บ่ได้บ่ได้
เท่าใดล่ะ ปิดจ้ะ
บ่ได้แล้วบ่ฟื้น
โอ้
ปิด
ไล่แล้วเด้
บน
ฮะ
ปิดทิมปิดทิม บ่เอาออกไปบ่